สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า
สวัสดีจ้า
วันนี้มากินข้าวแลง <laughs> เบิ่ง แกงไก่ใส่หัวปลีแล้วก็ใส่ ผักหนอกใส่ผักขา <laughs> แซ่บอยู่เด้เฮ็ดไปทั่วทีปก็ได้มีผักหยังก็ยับจับยัดเบิด หมู่บ้านไปซื้อผักเลยได้ผักขามากำหนึ่งแล้วก็ ผักหนอกมากำหนึ่งเนาะแล้วก็เอาหัวปลีมากำเออมัดอันหัวหนึ่ง อันนี้มีอันส้มผักเสี้ยนที่เจ้าของเฮ็ดเองละจ้า เฮ็ดแช่ตู้ไว้ พริกหน่วยพริกเจ้าของปลูกเองเนาะจ้า ค่อยเล็มกิน เอามากินกับอันส้มผัก โอ้
จ้ะ
ข้าวเหนียว ทั้งอยากแกงไก่ทั้งอยากแกงผักใช่ไหมก็เลย
ฮ้อน
คิดพ้ออ้าย อ้ายเพิ่นอันนั้นแกงผักหนอก ใส่ข่าใส่ผักขาใส่ผักอีตู่เนาะกินนำเพิ่นแซ่บ อ้ายอ้ายไป อ้ายชื่ออ้ายไป พี่ชาย ก็เจ้าของก็เลยเฮ็ดแบบนั้นแหละแต่มันบ่มีข่าเนาะ ก็เลยเอาไก่ลงไปใส่นำเอาไก่ลงไปแกง มันก็แซ่บอยู่เดะ มันก็รสแกงผักล่ะเนาะล่ะเนาะ หอม หอมผักอีตู่หอมผักขา โอ้ย
เหมือนแกงหน่อไม้
มันแกงหน่อไม้เพราะมันมีผักขา
อือฮึ
โอ้ยข้าวก็ร้อน
ฮ้อนไปเบิดเลย
ร้อน กับข้าวก็ร้อน เมื่อคืนลูกสาวนวดให้มีแรงมีแรงลูกสาวนวดให้แม่ นวดจนสิหลับคามือ
อือฮึ
<laughs> ไก่ ไก่มันเหนียวขนาดแกงตั้งโดน
บ่เอาแล้ว เหนียวอ่ะ
นี่เด้หม้องมันมีเนื้อไหมลูกนี่
อือฮึ
มันเป็นไก่เหนียว
บ่เอาอันนี้ เหนียว
เราได้ตำแจ่วมาจ้ำเนาะแจ่วพริกดิบ
อืมอันนี้พอได้
บ่ได้แล้วมันเป็นอะ
อืมเนื้อ
มาเด้อจ้าเด้อ
น่าแซ่บ
มันเข้าแรงกันนะคะ
อือหือ
เอามื้อนี้ป้าป้าขึ้นนั่นกินข้าวแท้ หกโมงจะครึ่งแล้วทุกเที่ยวป้าป้ากินแล้วได้เนี่ย
ถามเพิ่น
เวลาเนี่ย ยาเพิ่นดอก เพิ่น หิวเพิ่นว่าเพิ่นสิไปร้านเบอร์เกอร์ข้างหลังบ้านเฮานี่
อืม
เพราะว่า ลูกชาย เขาไปกินข้าวกับแม่เขา อืมแซ่บอีหลีเด้ เที่ยแรกเลยเนี่ย มาอยู่เดนมาร์กนี่เที่ยแรกเลยที่ซื้อหัวปีมาแกงใส่ไก่ เห็นยังอยากเสือมันแซ่บลูกเห็นมันโหลด ได้ไม่ได้แล้วทั้งนี้เหรอ
I'm going.
อืมอืม โอเคเดี๋ยว
Ja, bonjour.
แม่อยากกิน
อืมป้าป้าสั่งแล้วป้าป้าไปฮับ
อืม
<laughs> โอเค
มา
อืม
พ่อจะไปฮับบ่เพิ่นสั่งแล้วบ่
อืม
อืม
มันกินนมกินดูล่ะมันสิอ้วนกินแกงนี่ก็แม่นี่กินแกงผักนี่ เฮลซี่ กินดูไรเบอร์เกอร์น่ะ ไม่ใช่พวกยาก็กินเบอร์เกอร์กินพิซซ่ากิน
วันนี้วันหยัง
ป้าหามื้ออื่นก็ได้กินเบอร์เกอร์กินอยู่บ่เบอร์เกอร์มื้ออื่น
พ่อเฮ็ดหรือว่าหรือว่า
เฮ็ดตัว
บ่กิน
อยู่ครบกันเบิดทุกคนเนาะ อืมแซ่บ เอ้า ยังคือเฮ็ดจังซั่น นี่ เนื้อติดหนังมันหนังก็ ยำดังกรอบๆ <laughs> มันเป็นไก่เหนียวเนาะ หนังมันแซ่บเฮ็ดลาบแซ่บเด้อ
อืม
ปลาต้มแล้วก็หั่นใส่ลาบลาบไก่อะ หั่นหนังใส่ต่างหาก ต้มน้ำร้อนๆ
ฮะหยัง
พริก พริก พริกเลือดลงคอ
อืม
ลงผิดหู ตัวน้ำร้อนๆแซ่บๆอืมแต่มันแซ่บ อืมกินเบิ่งกินมันถือผักหนอกเบิ่งแซ่บลุงไปมากมาก
เนี่ย
แกงผักหนอก
แบบเนี้ย
อืมจั่งใดก็กิน
แม่บอกว่าผักหนอมันคืออะไร
นี่เด้ผักหนอกแม่สีเขียวๆนี่แหม
ผักอันที่มีน้ำไหมเนาะ
อันนี้หัวปีตัวนี้
อันผักอันที่มีน้ำเนาะ
อันนั้นก็ผักขา
อ้าวผักหนอที่ใช้อะแม่เอาไปเบิดแล้ว
เนี่ยเนี่ย
นี่
ผักหนอกผักขาก็กินไปโลดเสียอย่างเดียวมีข่าอ่อนเว้ยอยู่นี่ปีหน้ากลับบ้านไปสิซื้อข่าอ่อนที่เขาแกะแล้วมาจักกำอยู่แซ่บบ่อืม
แซ่บ
แซ่บมากๆ
อือหือแกงยังคะนะ
หืม
แกงแกงยัง
แกงไก่ใส่ผักหนอกใส่หัวปีแล้วเขาเอิ้นเอิ้นแกงไก่นั่นล่ะมันเป็นไก่
แกงไก่มันก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืมช่วงนี้หน้าหนาวแล้วทั้งยุโรปทั้งนี่ก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้ะเด้อเด้อก็ได้
อืมเนี่ย
แม่ไก่ย่างมาจากเฮ็ดงานกะมาฮอดบ้านนี่หูนี่เย็นแข็งขนาดบ่ทันนั่นหนาวคัก
อืม
หายัง เนี่ยเนี่ยใส่เสื้อตัวนี้ละไปย่างไปฮอดนั่นน่ะหนาวว่าสิกลับมาเปลี่ยนก็เลยย้าน
บ่ทันหรอกค่ะ
ย้านบ่ทันซั่วสิกลับมาอีกซั่วสิเปลี่ยนเอาเสื้ออีกเนาะ
อืม
โอ๊ยข้าวก็ได้มันมีแต่ข้าวอั่นมาไม่เหนียวบ่ฮึมันเป็นนำอิหยังอีหล่าเหนียวบ่
นิดนึง
นี่ๆติดมืออยู่นี่คือมันเป็นนำเราจับนั่นจับนี่หลายอย่าง
อาจจะ
ให้ก็เด็กน้อยไปเล่นขี้ดินมาเว้ย
อันนี้มันเขาติดเล่นขี้ดินนะแม่ อือฮะ เคยจับใช่อะใช่มันยังเกาะเลย
ปากบ่ทันเผ็ดแต่ท้องแสบ กินบักพริกหน่วยเข้าไปบางอย่างหน่วยหนึ่ง
ขอ
นี่เด้
มา
มันเผ็ด แม่ยังแสบท้องอยู่นี่
อืมก็หนูอยากลองอ่ะ
เอา เอามาแล้วอยากเอา
หน่อยหน่อยที่สุด
บ่มี
อืม
นี่เด้น้อยๆที่สุด
อืม อืม หน่อยหน่อยที่สุดอยู่นี่ได้จ้า
กินกับหยังบัดนี้ไปเฮ็ดจั่งซั้น
แค่ต้องโซ่ซื่อๆว่ะ
นี่ไปเฮ็ดกินกับหยังก็แม่เอามากินแม่ก็กินกับสมผักเด้
อืมบ่เป็นหยังกิน
แสบท้อง แสบท้องแล้วจ้ะ บ่คือจักกี้เนาะ จักกี้สิกินข้าวสมเนื้อสิกินข้าวกับแนวส้ม กำบักพริกมาน่ะ เป็นสิบหน่วยพู้นเดะ กิน กินนี่คันบักพริกบ่เบิดก็บ่อิ่มเดะ กินจนบักพริกเบิดจั่งอิ่ม แล้วก็บ่มีแสบท้องบ่มีเผ็ด เดี๋ยวนี้เบิ่งแหน่หน่วยเดียว แสบท้องล่ะ ไปนมใส่แก้วมาให้อีแม่กินแหน่นะลูก แสบเป็นตาซังซ้ำเดะบัดนี้ มันมีนมบ่ไว้ป้าป้ากินอาหารอาหารมีบ่ มีไหมอยู่บ่
ลองฟังน้องแม่
ใส่ เอาเอาขวดน้ำนี่ล่ะเอาเอาตัวนั้นละมาเออ อืม อืมใส่แก้วมา
หนูขอนั่งเด้อ
อืมอืม โอ้ยแสบท้องมานี่แม่
แม่ไก่เอาแก้วหน่อยบ่
ไม่แก้วธรรมดาละ
หมายถึงแก้วนี่
อืมอืม
เอาแก้วนี่เหรอ
อืมอืมเอามาลูก
มันบ่แม่นแก้วธรรมดามันเป็นแก้วแพ็ค เอาพ่อก็ไปโดนแท้
โอ้ยก็หัวจะไป
เอามันไปรับซื่อๆเด้
เพิ่นบ่ได้ไปร้านนี้เนาะ ก็ไปร้านใกล้ๆโรงเรียนอีหลาทางพุ่น บ่แม่นเบอร์เกอร์จักเพิ่นไปหยังแต่ว่ามันอยู่ร้านนำเบอร์เกอร์ อาจสิเป็นนั่น อิหยังเขาเอิ้นอิหยัง เอาเร็วๆแหน่แสบท้องแห้ง กินนมซื่อๆก็ได้ มันสิหายแสบบ่นี่ซ้ำนี่ อย่ากินเด้อเนี่ย แสบนะแม่แสบนะ
เอา จะกิน อ๋อแม่บอก
บ้าแม่บ่ให้กินข้าวซั่นบ่
ไม่อยากได้น้ำมันอีก
ไปตักเอาติล่ะถือจานไป ตักเอา
อือฮึ
ถือสองมือนั่นล่ะแม่สิลา ลาเด้อ
อือฮึ บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า พี่น้องจ้าโอ้ย กินกันปานเด็กหน่อยเนาะ อืม มื้อนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกกันผู้ติดตาม ทุกกัน อิหยังคอมเมนต์เนาะจ้ะเนาะ มาให้กำลังใจกัน เขามาบอกเขามาจากัน ตอบคอมเมนต์บ่ทันเลยจ้ะสอง สองคลิปวิดีโอที่ลงไปน่ะก็ยังบ่ทันตอบอยู่ยังยังไล่ตอบ โต โตเก่าบ่ทันเบิดอยู่เด้อจ้ะเด้อแต่ก็สิตอบตอบให้มันเบิดละจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าทุกคนจ้าสวัสดีจ้า